ในความเป็นจริงแล้วไม่เคยปิดเลย ตอนไปออกรายการไหนใครถามว่าแต่งงานหรือยัง โอ้แต่งงานแล้วค่ะอะไรอย่างเงี้ย แต่แต่งกันแบบเงียบๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็บอกมาโดยตลอดไม่ได้ปิดนะเพียงแต่ว่าไม่เข้าใจว่าทำไมข่าวนี้มันต้องเป็นข่าวใหญ่โตว่าซุ่มเงียบแต่งงาน เราก็แปลกใจอยู่แต่เพียงแต่ว่าที่ผ่านมาไม่เคยปิดแต่งมาสองปีแล้วแต่บอกโอ้โหฉันจะท้องไม่ท้องก็ไม่เป็นไรหรอกลูกฉันเพียบอยู่แล้ว
ส่ง เรื่องที่แม่บอกว่าแต่งงานแล้ว
อ่ะ
อัน ที่มาที่ไปยังไงคะคุณแม่
คือจริงๆไอ้ที่ให้สัมภาษณ์รายการนั้นไปเนี่ยเป็นการสัมภาษณ์ตั้งสี่เดือนที่แล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
เออนานมากแล้วนะแล้วก็สัมภาษณ์แบบเพิ่งมาออกกันตอนนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยกับกระแสข่าวต่างๆที่มาก็เลยถาโถมเข้ามาแต่ในในในความเป็นจริงแล้วไม่เคยปิดเลยแล้วก็เอ่อพี่ๆตอนนี้ทำรายการอยู่อะไรอยู่คนที่รู้ก็แซวกันมาตลอดก็ก็เล่าใครตอนไปออกรายการไหนใครถามว่าแต่งงานหรือยังโอ้แต่งงานแล้วค่ะอะไรอย่างเงี้ยแต่แต่งกันแบบเงียบๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็เราก็บอกมาโดยตลอดไม่ได้ปิดนะเพียงแต่ว่าไม่เข้าใจว่าทำไมข่าวนี้มันต้องเป็นข่าวใหญ่โตว่าซุ่มเงียบแต่งงานแต่งงานกับสามีใหม่หรืออะไรโอ้โหข่าวเต็มหน้าฟีดเต็มไปหมดอย่างเงี้ยค่ะก็เราก็เราก็แปลกใจอยู่แต่เพียงแต่ว่าที่ผ่านมาไม่เคยปิด
ค่ะ ค่ะ อืม
เพียงแต่ว่าใครถามก็บอกอืม
ค่ะ ก็ยืนยัน
สองปีแล้วค่ะสองปีแล้วแต่งมาสองปีแล้วแต่แต่เพียงแต่ว่าหลายคนถามว่าเอาแล้วทำไมไม่ได้แบบจัดงานให้คนอื่นรู้หรืออะไรเงี้ยเนื่องจากว่าทั้งคู่จะห้าสิบแล้วค่ะลูก
ค่ะ ส่ง อืม อืม
เออสี่สิบกว่าแล้วจะห้าสิบมันไม่ใช่มันไม่ใช่วัยที่มานั่งยืนต้อนรับแขกป่ะเมื่อยเอ็นร้อยหวายหมดน่ะ
ค่ะ อา
เออวัยนี้ไม่ไหวแล้วก็ขอก็ขอแบบเออใช้ชีวิตคู่อย่างสบายๆดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเพียงแต่ว่าก็ทำให้มันถูกต้อง
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
ให้ให้สบายใจกันทั้งสองฝ่ายนั่นเองอืม
ค่ะ เป็นงานเล็ก ๆ เนาะแม่เนาะ จัดกันภายใน
โอ้ไม่เรียกว่างานเล็กอะงานเล็กมากกินในบ้านกินข้าวบ้านแค่นั้นเองลูกไม่มีไม่มีจัดอุปกรณ์อะไรไม่ได้แต่งตัวอะไรด้วย
ค่ะ ค่ะ
แต่งตัวไปทำสวยกว่าบอกเลย
อา เรียกว่า ก็คือบอก บอกกล่าวผู้ใหญ่อะไรให้รับรู้เนาะคุณแม่
<chuckles> อ่าใช่ใช่ใช่ก็มีตามประเพณีนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ คุณแม่ขออนุญาตถามนะ มัน ครั้งนี้มันมีการจดทะเบียนมีอะไรไหมคุณแม่?
จดค่ะ
จดทะเบียนด้วย อืม
จดค่ะ
ค่ะ ซึ่งก็คือเรียกว่าทำถูกต้องตามกฎหมายอะไรทุกอย่างเนาะคุณแม่
ใช่ใช่ใช่บังเอิญที่ดินเขาเยอะที่ดินเขาเยอะเลยต้องจด
อืม <chuckles>
<laughs> มุกนะมุกมุกเล่นล้อเล่น
อา ค่ะ อา
<chuckles> แต่สร้างแต่มันสร้างอะไรด้วยกันไม่เยอะใช่
ค่ะ ค่ะ ก็คืออย่าง
อืมอืมอืม
อย่างข่าวที่ออกมา คุณ คุณ คุณก็อตเขาให้กำลังใจไหมคุณแม่ สามี คุณแฟน
เขาบอกไม่หรอกคนนั้นก็สายธรรมะธัมโมเขาก็จะแบบไปอ่านอะไรในโซเชียลเอาดูความเป็นจริงชีวิตเรามีแค่นี้แบบโดนเทศตอนเช้าดิฉันเจอเทศตอนเช้า
ค่ะ อืม
เออแทบจะจะจะฟังฟังเทศไปหนึ่งกัณฑ์จ้ะเมื่อเช้านี้ใช่
อืม อืม
<clears throat> เขาก็จะบอกว่าอย่าไปสนใจข่าวอะไรอย่างเงี้ยเขียนก็เขียนไปเรารู้ตัวจริงเราดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ตามสไตล์เขา <chuckles>
อืม อืม เขาก็ให้กำลังใจตามสไตล์เขาเนาะ
เออไม่รู้ว่าเรียกให้กำลังใจหรือโดนเทศนาดีหนูก็ไม่รู้ว่าเห็นดิฉันไปไฟอยู่ในโซเชียลไงเขาก็เลยแบบไปสนใจทำไมนอนดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม <laughs> <chuckles> <chuckles> โอเค แม่เอาอีก อีกเรื่องหนึ่งที่แบบว่าชาวเน็ตที่มาแบบ เขาเรียกว่าอะไร ต่อว่าแม่แบบเสียหายมาก ตรงนี้แม่จะจัดการยังไงดีคะคุณแม่?
เออ ตอนนี้ก็คือเพื่อนๆทุกคนรอบตัวที่อ่านแล้วเขาขึ้นแทนอะนะ
ค่ะ
เขาก็จะแบบบอกว่าปนัดดาคราวนี้ห้ามใจอ่อน
อืม
ต้องฟ้องให้ได้ แล้วก็จัดการนายเสร็จสรรพตั้งแต่เมื่อคืนให้เรียบร้อยเลย
อืม
เพราะกลัวว่าปนัดดาจะเปลี่ยนใจสงสารอีกอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะรู้นิสัยเรา เขาก็เลยแบบจัดการทนายเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็แฟนคลับก็ช่วยกันรวบรวมหลักฐานกันหาเจาะกันแบบ
อืม
เก่งมาก เจาะฐานข้อมูลกันเก่งมากอืม
อืมคือเรียกว่าคราวนี้ไม่ปล่อยผ่านแน่นอน ฟ้องแน่นอนใช่ไหมแม่?
ฟ้องค่ะ ฟ้องค่ะ เพราะว่าทุกคนก็จะมี เห็นว่าแม้กระทั่งคนในวงการบันเทิงเองเข้ามาก็จะแบบแรงมาก
อืม
แรงเกินไป
อืม
และไม่ได้ คือทุกคนเป็นมติเอกฉันท์อะว่า ว่า ว่าเกินไป ทำเกินไป อืม
อา อันนี้กะว่าเบื้องต้นนี่จะฟ้องกี่รายคุณแม่?
เท่าที่ อันนี้เก็บไว้เองเนี่ย ข้อมูลเนี่ย หกราย แต่ไม่รู้ว่าเขาไปเก็บเพิ่มกันกี่ กี่คนไม่รู้เหมือนกัน
ค่ะ
แต่ไม่ได้เยอะมากนะคะ จริงๆไม่ได้เยอะมาก แต่แต่มันตัวจี๊ด
อืม อืม
ไม่ใช่ว่าตัว เอ่อ พวกตัวจี๊ดจี๊ดทั้งหลาย
อืม ตัวจี๊ดนี่คือที่โชว์ในหน้าไอจีแม่ไหม พวกนั้นไหม?
ด้วย ด้วย ด้วยแต่
ค่ะ
แต่ก็มีหลายคนที่โดนว่าบอกว่าโดนแอบอ้างรูป เอารูปมาใช้หรืออะไรก็ตาม แต่มันตาม ไอ พี ได้อยู่แล้วไงลูก ไอ้เรื่องพวกเนี้ย
อืม ค่ะ
ไม่ได้ยากอะไร
ค่ะ อันนี้คือครั้งนี้คือแม่บุ๋มเอาจริงเนาะ
อืม
ไม่ปล่อยแล้วเนาะ แม่ไม่ใจดีแล้วเนาะ
มีแต่คนบอกว่าอย่าปล่อยนะเออ
ค่ะ
แล้วก็เอาเงินมาทำบุญดีกว่า เข้ามูลนิธิดีกว่า ช่วยเหลือหมาแมวดีกว่า อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราก็เออ ก็ได้ ก็ได้ ก็เห็นด้วย ไม่รู้สิ
อืม
ถ้า ถ้า ถ้ามูลค่าการฟ้อง เอาแค่คือภาพลักษณ์ของเราอะ จู่ๆมาด่าเราว่าเป็นเคอรีบ้าง
อืม
ใช่ไหม แบบรถไฟวิ่งได้บ้าง
อืม
หรืออะไรบ้างอย่างเงี้ย คือคำพูดเขาแรงมากหรือว่าสัมสอน คือด้วยคำพูดพวกนี้เนี่ย
อืม
มันทำให้ภาพลักษณ์เราเสียหายนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือมันมีผลกับภาพของพรีเซนเตอร์
อืม
เอาแค่งานพรีเซนเตอร์ปนัดดาอย่างเดียว คุณว่ากี่ตัว
ค่ะ
ทีนึงปนัดดาได้เท่าไหร่ เอาแค่งานพรีเซนเตอร์นะ ไม่รวมงานละคร งาน งาน talk สินค้า ไม่รวมกับงานรายการทีวีแต่ละแต่ละวัน
อืม
แต่ละวัน ไม่รวมนะ นี่สาไม่รวมแล้วนะ เอาแค่พรีเซนเตอร์เนี่ย กี่ กี่สิบล้าน
อืม อือ
ถ้าตรงนั้นเสียหาย คุณรับผิดชอบได้ไหม
อืม
ก็เอาแค่นั้นมาวัดมูลค่ากัน ดังนั้นก็ต้องบอกไปว่าก็หลายล้านอยู่
อืม
ต่อคน
อืม อันนี้คือตั้งไว้เลยว่าแต่ละคนนี่มี
อืม
เจ็ด หลักใช่ไหม ที่แม่จะเรียกเนี่ย <chuckles>
โอ้ อาจจะสอง อาจจะแปดหลักด้วยซ้ำลูก ถ้าเรียก
โอ้โฮ ค่ะ
เพราะว่านี่แค่งานพรีเซนเตอร์แม่นะ ไม่ได้รวมกับงานทีวีแม่นะ
ค่ะ อืม อันนี้คือเรียกว่า
อืม
ไอ้ที่สิ่งที่ไม่ไหวแล้ว เพราะว่าเขาแบบเกินไปเนาะแม่เนาะ ที่เข้ามาต่อว่าเรา
อืม ก็จริงอ่ะ แล้วเขาไม่คิดหรือว่าเราจะเข้าไปเจออ่ะ
ค่ะอืม
อันนี้คือสงสัยอะว่า คือไม่รู้เขาอยู่ในสังคมแบบไหนถึงต้อง ถึง ถึงต้องวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นรุนแรงขนาดนี้ บอกว่าเนี่ยท้องก่อนแต่งแน่ๆเลย หรืออะไร โอ้ ไปกันใหญ่เลยอะ
อืม
เละเทะไปหมดเลย บอกโอ้โห ฉันจะท้องไม่ท้องไม่เป็นไรหรอกลูกฉันเพียบอยู่แล้ว
อืม
เออ แต่ฉันเลี้ยงของฉันได้อยู่แล้วไง ต่อให้ไม่ใช่ลูก ฉันก็เลี้ยงของฉันมาอยู่ตั้งเยอะ ถูกไหม ลูกบุญธรรมตั้งเก้าคน
อืม อืม
เงี้ย เออ ปล่อยฉันเลี้ยงของฉันไปเถอะ ฉันมี ฉันมีทรัพยากรที่ ที่พอจะเลี้ยงเด็กได้ก็ปล่อยจะเลี้ยงไปเถอะฉันมีคุณภาพ
<laughs>
ลูกฉันเรียนเก่งทุกคนด้วยจบหมอตั้งสามเงี้ย
<chuckles>
เออ
อันนี้คือแค่ลูกบุญธรรมนะคุณแม่ ลูกตัวเองก็เก่งนะน้องอันดา
เออลูกบุญธรรม
เออ
ก็ใช่ไง ก็ถึงบอกไงว่าฉันเลี้ยงเด็กได้มีคุณภาพนะ
อา
ก็ให้ฉันมีไปเถอะอย่างงี้ ถ้าฉันจะมีอ่ะ ดังนั้น
เออ
ดังนั้น ดังนั้นเธอควรดีใจกับฉันมากกว่า แต่มันไม่ใช่เรื่องที่ต้องมาทำเป็นประเด็นข่าวดราม่าอะไรขนาดนี้ไง
อืม
โดยส่วนตัวเนี่ยไม่ได้เครียดอะไรมาก แต่เพื่อนๆรอบข้างเขารับกันไม่ได้
อืม
แม้กระทั่งคนในวงการบันเทิงด้วยกันก็รู้สึกว่าเฮ้ยข่าวนี้มันเกินไป เพราะปนัดดายังไม่ได้ทำอะไรเลย
อืม อืม
ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลย ฉันอยู่ของฉันเฉยๆแล้วจู่ๆมาโดนด่าไปมันไม่แฟร์แค่นั้นแหละ
อืม อืม ใช่คุณแม่ อา ในอีกมุมหนึ่งเนาะ ก็มีแบบเสียงที่ซัปพอร์ตคุณแม่เนาะ อันนี้คือเสียงที่เป็นกลางที่บอกว่า ไม่ว่าปนัดดาจะท้องหรือไม่ท้อง เขารู้สึกว่ามันโอเคแล้ว เพราะว่าปนัดดามีวุฒิภาวะ มีทุก อย่าง มันไม่ได้เรื่องเสียหายของผู้หญิง หนึ่ง คนเลยตรงนี้แม่
อืม
อืม
ก็จริง ก็จริง
อืม
แล้วเนี่ยพูดถึงเผื่อถึงดาราอีกคนหนึ่งด้วยนะ ที่เป็นข่าวหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ย
อืม ค่ะ
ผมว่าคนน่ะ มีสิทธิ์ที่จะมีเหตุผลในการตัดสินใจ
อืม
เขาอาจจะมีเหตุผลบางอย่างที่ยังไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้ เพราะมันมีงานละครที่ต้องทำ หรือมีงานที่เซ็นสัญญาไว้ที่ต้องพูด
อืม
หรือเข้าใจใช่ไหม คือเป็นมันมีมันมีงานของเขาอยู่ ซึ่งคุณที่คุณแค่อยากรู้อ่ะ คุณแค่อยากเสือกอ่ะ แต่คุณ
อืม
แต่คุณไม่ได้มามีส่วนรับผิดชอบชีวิต แล้วก็เลี้ยงลูกเขาได้อ่ะ
อืม อืม
ดังนั้น ดังนั้นเรา เราอยากให้ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะบอกเรื่องส่วนตัว
อืม
หรือจะบอกแค่ไหน ถึงเวลาเดี๋ยวมันรู้กันเองแหละ มันปิดอะไรทุกอย่างไม่ได้หรอกจริง
อืม อืม อืม
อย่างเงี้ยเดี๋ยวก็กะแถลงข่าวอาทิตย์หน้าก็แถลงข่าวแล้วเนี่ย
อืม โอเค
เพราะรู้สึกโดนนักข่าวรุมเยอะเหลือเกิน
<chuckles>
เออ
บอกด้วยนะคุณแม่แถลงวันไหน
ได้ค่ะได้